คือต้องบอกว่าประทับใจมากนะครับสำหรับงานวันนี้เนื่องจากว่า เพิ่งเคยเห็นงานในลักษณะนี้ปกติเราจะเห็นคนเขาชิมไวน์ ชิมกาแฟ ครับวันนี้เนี่ยเขาก็นำคอนเซปต์เหมือนกับการชิมกาแฟเนี่ยมาใช้กับข้าว สิ่งที่ประทับใจทั้งที่จริงๆแล้วโดยอาชีพเมื่อก่อนก็เป็นอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศเนี่ยเราก็ส่งเสริมเรื่องการส่งออกข้าวอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่น่าประทับใจมากก็คือว่าก็พบว่าแค่สกลนครจังหวัดเดียวเนี่ย มีข้าว เยอะมากจนเราจดจำไม่ได้นะครับแล้วก็ข้าวแต่ละชนิดที่เราได้ชมได้ชิมแล้วก็ทดสอบเนี่ยวันนี้เนี่ย ขนาดคัดมาเฉพาะบางสายพันธุ์นะครับก็ยังเยอะจนแทบจำไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียว แต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันก็จะมีจุดแข็งจุดดีรสชาติกลิ่นหอมแล้วก็ texture ที่แตกต่างกันไปก็หวังว่าในอนาคตนะครับสายพันธุ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราสามารถไปส่งเสริมในต่างประเทศให้รู้จักได้เห็นคุณค่าข้าวไทยซึ่งมีความหลากหลายเพราะว่าในตลาดโลกเนี่ยเวลาเราไปทำเรื่องการค้าข้าวเนี่ยส่วนใหญ่จะมองข้าวอยู่ประมาณ สองถึงสาม ประเภทนะครับอย่างประเทศไทยเนี่ยเราก็จะมองแค่สายพันธุ์ ข้าวหอมมะลิไทย ข้าวหอม แล้วก็ข้าวขาว แค่นี้เอง แต่ในจริงๆพอเรามาดูเจาะลงมาอย่างแค่จังหวัดเดียวอย่างสกลนครเราจะเห็นว่า เฉพาะ ข้าวหอมก็มีหลายข้าวหอมมีข้าวหอมดำข้าวหอมแดง หลายสายพันธุ์มากข้าวขาวก็มีอีกหลายสายพันธุ์ข้าวหอมมะลิ ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับฉะนั้นอันนี้เป็นคิดว่าเป็นจุดแข็งแล้วก็สกลนครน่าจะเป็น ต้นแบบในการส่งเสริมการขายข้าวที่เป็นไฮเอ็นนะครับเราไม่ควรจะขายข้าวเป็นโภคภัณฑ์แบบขายไปถูกๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาเทสแล้วก็ได้เห็นคุณสมบัติพิเศษของข้าวแต่ละชนิดเนี่ยอันนี้คือจุดขายที่ทำให้เราสามารถขายข้าวในราคาที่แพงกว่าข้าวทั่วไปสำหรับตลาดที่เป็น Market Niche ก็เป็นแนวคิดที่ดีมากแล้วก็น่าส่งเสริมครับ